สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS วันนี้ผู้บริหารกระทรวงแรงงานให้ผู้แทนองค์การแรงงานเข้าพบเพื่อรับฟังปัญหาและหารือประเด็นปัญหาด้านแรงงานร่วมกันไปรับชมกันเลยค่ะ
วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้นายสาวิตแก้วหวาน ประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ จำนวน ยี่สิบห้า คน เข้าพบเพื่อหารือในประเด็นปัญหาด้านแรงงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่มีคุณค่าที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา และไม่เป็นไปตามแผนงานที่มีคุณค่า เนื่องในวันงานที่มีคุณค่าสากล World Day for Decent Work อาทิ เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน เรื่องการจ้างงานที่ไม่มีความมั่นคง หลักประกันทางสังคม และคุณภาพชีวิตของแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ เป็นต้น โดยมีผู้บริหารระดับสูง กระทรวงแรงงาน นายนิยมสอนแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมหารือด้วย ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์ NEWS ทางเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์และเรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจสวัสดีค่ะ